13時25分の発車です。発車まで2分ほどお待ちください。途中深摩川で快速横浜駅の接続待ち。西屋で西屋市立立駅停車横浜駅に接続いたします。高齢者13時25分発。新横浜方面、東急東横線。 รถต้สุ้ส้นท้อุูตองเส้นชูทุกรทเชาาวโอยสินีครนับจะมีนี่นะคะทั้งวันนะคะรถจะโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะโล่งๆหมดเลย ចៅចៅកាប់តនយិនណាជម្រិមកັບប៉ាកាប៉ុងណាអត់មិនប៉ាកាប៉ុងលើចៅកាយិន เพิมแล้วก็ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะเลยไม่ได้พาน้องไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะน้องอยากไปจะพาไปไม่ได้ร้อนนะกว่าไปเป็นลมนะวันนี้ก็สามสิบสามสามสิบสี่องศาเนาะ Obrigado. Okay. เปิดไม่ใหญ่มากนะแม่ไม่กี uh ่สเกตเตอร์

แบบจ้าแจ้าแล้วก็ร้อนนะท่ใต้างรถไฟนี่เย็นนะฮะคนมานั่งเล่นกันนะ ก็ๆปะปะอ๋ออันนี้เพิ่งเปิดได้อาทิตย์กว่านะคะห้างนี้นะเนีแถวบ้านนะคะ คนเยอะมากเลยนะคนเยอะมากมันไดเลือ่อนญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะขวานี้ก็จะให้คนเดินขึ้นนะถ้านคนไม่รีบนะก็จะยืนแอรซ้ายนะ โอเคค่คลิปนี้เป็นไงกันลงไปยคก่อวนะคะดีค่ะ